สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรา จะมา เปลี่ยนไส้กรองอากาศนะครับ ที่เขาว่า สามารถล้าง ทำความสะอาดได้ และมีอายุอายุการใช้งาน หนึ่งแสน กิโลเมตรเลยนะครับ และจะต้องล้างทุกหมื่นหมื่นโลนะครับ เป็นยี่ห้อนี้เลยนะครับ Flex นะครับ Ultimate Performance ครับ เขาว่าดีนะครับ ของแท้ก็จะมี นี่ครับบาร์โค้ดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีแถบที่เราให้ให้เขาขูด จะมีรหัสตรงนี้นะครับ อ่าผมทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ารถรถส่วนรถของผมนี่จะเป็นรถ Isuzu D-Max นะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ วี จี เอส Turbo นะครับ นี่เลย ครับ Flex Isuzu กรองแผ่นนะครับ นี่ครับนี่มีการรับประกันนะครับถึงหนึ่งปีนะครับ การวารันตี หนึ่งปีเต็มนะครับ เห็นเขาบอกว่าจะมีการโฟลว์อากาศได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ สามารถเพิ่มแรง เพิ่มแรงอัตราเร่งนะครับ และก็เพิ่มประสิทธิภาพเทอร์โบนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ สามารถถอดล้างได้นะครับ เราไม่ต้องไปเปลี่ยน ไส้กรองอากาศของศูนย์บ่อยๆนะครับ ก็เลยอยากจะมาลองทดสอบดูนะครับว่า ว่ากรองอากาศชุดนี้จะสามารถทำได้อย่างที่เขา ว่ากันหรือไม่นะครับ อ่าครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรา มา ถอดแกะดูภายในนะครับ ว่าตัวกรองตัวภายในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ แกะออกมานะครับก็จะมี นี่เลยนะครับ เป็นตัวไส้กรองอากาศครับ ตัวไส้กรองอากาศเนี่ยครับจะมี ขอบจะเป็นยางๆครับยางนิ่มๆเลย ส่วน ผ้ากรองมันจะเป็นเหมือนลักษณะมีตะแกรงนะครับ เป็นตะแกรงและด้านในมันจะเป็นใยอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่เขาทำมาโดยเฉพาะของไส้กรองอากาศนะครับ แล้วในในกล่องก็จะมีอ๋อนี่เลยครับจะมีสติ๊กเกอร์ นี่ครับสติ๊กเกอร์คำว่า Flex นะครับ แล้วก็ มีโบรชัวร์นะครับโบรชัวร์ การแนะนำนะครับ สินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญเลยอ๋อจะมีนี่ โลโก้สติ๊กเกอร์เหมือนกันครับ นี่นะครับ นี่นะครับโอเค ครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราก็จะ มา ถอดหม้อกรองอากาศของเรากันนะครับ อยู่นี่เลยนะครับ หม้อกรองอากาศของเราก็จะตัวนี้จะเป็น ดีแม็ก เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ หม้อกรองก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่เลยนะครับ เราจะ เราจะมาถอด กิ๊บล็อก ครับทีนี้ ตัวนี้นะครับ นี่ครับถอดตัวนี้ตัวนี้นะครับ แล้วก็สามารถง้างขึ้นมาแล้วก็ดึงมาหาตัวนะครับ ดึงเข้ามาในตัว แน่นมากนะครับ นี่เลยครับ สภาพไส้กรองอากาศนะครับของเดิมนะครับ โอ้โห ดูนะครับ ดูสภาพไส้กรองอากาศนะครับ โอ้โห นี่ครับ คนละสีกันเลยนะครับ แล้วก็ภายในนะครับภายใน เอี่ยมอยู่นะครับภายในเอี่ยมอยู่ อาจจะทีนี้ เรามาเปรียบเทียบนะครับ ไส้กรองอากาศของ Flex นะครับแล้วก็ ไส้กรองอากาศเดิม นี่ครับ ไส้กรองอากาศของ ของของ Flex จะบางกว่านะครับ แต่ส่วนไส้กรองอากาศของเดิมมันจะหนากว่านะครับแต่เป็นกระดาษ แต่ตัวนี้มันจะไม่สามารถล้างได้นะครับ แต่ถ้าเป็นของ Flex จะล้างได้นะครับโอเคเดี๋ยว เรามาใส่ไส้กรองอากาศกันเลยนะครับโดยที่เอา ปุ่มนะครับเนี่ยปุ่มเนี่ย ปุ่มเนี่ยครับเข้าด้านในเพราะจะมีข้างในจะมีรอยบากอยู่ นั่นนะครับข้างในสุด นี่ครับใส่ลักษณะนี้เลย ง่ายมากนะครับแล้วทีนี้เราก็ ยก ฝาครอบหม้อกรองครับจะมีขาด้านหลังอยู่สองขานะครับ อ่าโอเคนะครับจนกว่าจะเข้าสนิทแบบนี้นะครับแล้วก็กดกิ๊บล็อก มันจะแน่นมากครับ โอเคนะครับเรียบร้อย เป็นอันที่เสร็จสิ้นนะครับเรียบร้อยนะครับ การเปลี่ยนไส่กรองอากาศนะครับ โอเคขอบคุณที่รับชมนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีคลิปต่อๆไปในการทำรถ กระบะนะครับ อาจจะทำเองด้วย ดี ไอ วาย ครับเล็กๆน้อยๆนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ